บรรยากาศสวยๆของหลังบ้านนะครับ นี่รอกินไก่อบโอ่ง คุณแม่
น้ำค้าง
ย่างตั้งแต่สี่โมงเย็น
คุณแม่อร่อยไหม
ยังแต่สี่โมงเย็น
ห้าสี่โมงครึ่ง
นอนกินนั่งกินนอนกินรอ
นั่งกินนั่งกินใช่ไหม
กินนอนกิน
นี่โอ้โห บรรยากาศไอไอคนหนึ่งนอนกินละ
วันนี้ วันนี้เพื่อนมาจากกรุงเทพ
หนาวมากหนาวมาก
เออ
มาหา
รู้อะไรไหม เราต้องถ่ายรูป เรารอกิน
เออคน
ไก่จน
บรรยากาศหลังบ้านนะไม่มีใคร
นอน จนเราอิ่มแล้ว
จน จนอิ่มแล้วอานี่ใส่นี่บอกโอ้โหโคตรแซ่บเลย
อ่า แผนเราแผนเราคือเราต้องการให้คนอื่นอิ่มก่อนแล้วเราจะกินไก่คนเดียว
โอ้เพื่อนเขาก็จะหนีหมดแล้วเธอ
เออนี้ก็นี้ดิอ่ะ
ไปเขา
ฉันว่าเมนูไก่อันเมนูนี้อร่อยกว่าเมนูไก่นั้นเอออันนี้อร่อย
นี่ บรรยากาศ การดิ้งของบ้านเรา
อร่อยกินนะไม่ต้องมี
ไก่กับน้ำปลา
ไม่ต้องเยอะนะ
อืม
อืมอืม
แซ่บ
โอเคไหม
ใส่น้ำปลาเข้าไปร่อนเลย
แซ่บปะ
แซ่บ
บ่ต้องไปเฮ็ดหยังยากหรอก
มันต้องน้ำน้ำยาน้ำเยอะไม่ต้อง
น้ำยงน้ำยาไม่ต้อง
อืม
ยำเอา
บรรยากาศนี่ชมจันทร์ป้า